เปิดตัวเปิดราคากันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า New Honda City MinorChange ใหม่โฉมปี สองพันยี่สิบสาม รถยนต์ B Segment สี่ ประตูซีดาน ขวัญใจวัยรุ่นไทย ที่มาในครั้งนี้ปรับสเปคออปชั่นนู่นนี่นั่น มากมายเหลือเกินจนน่าใช้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบ Honda SENSING ที่มีมาให้กันทุกรุ่นย่อย มีขุมพลังไฮบริดในรุ่นย่อยอื่นที่ไม่ใช่ตัวท็อปมาให้อีกหนึ่งรุ่น แถมราคานั้นในตัวไฮบริด e:HEV ตัวท็อป อาร์ เอส ยังไม่ปรับราคาขึ้นกันอีกก่อนไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากช่อง car365 กันนะครับ ก็เปิดตัวเปิดราคากันใหม่สักทีนะครับ หลังจากที่ Honda City โฉมปัจจุบันตัวนี้ทำตลาดมาในบ้านเรามาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นู่นแน่นี่ก็ผ่านไป สาม ปีกว่าแล้วนะครับ ถึงเวลาปรับเปลี่ยนโฉมกันใหม่สักที โดยการมาในครั้งนี้นะครับ จะมาในรุ่นตัวถังแบบซีดาน สี่ ประตูอย่างเดียวนะครับ รุ่น ห้า ประตูนั้นอดใจรอนิดนึงและในโฉมนี้ minor change พร้อมกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ และก็รุ่นไฮบริด e:HEV จัดหนักจัดเต็มสเปคออปชันนู่นนี่นั่นมาให้เยอะเหลือเกิน โดยการมาในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ห้า รุ่นย่อย สอง รูปแบบเครื่องยนต์ โดยรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนั้นจะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อย โดยจะเป็นรุ่น V ในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรุ่น เอส วี หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อป อาร์ เอส เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จะสังเกตเห็นได้ว่าในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนี้นะครับ จะมีการปรับราคาขึ้นเล็กๆน้อยๆ รุ่นละ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับ แต่จะสังเกตเห็นได้ว่า เอ๊ะในรุ่นนี้นี่ทำไมเหลือแค่ สาม รุ่นย่อย ก็เพราะเขาตัดรุ่นล่างสุดรุ่น S ออกไปนะครับ ขายแค่เพียง สาม รุ่นย่อยเท่านั้นพอ
Okay.
และอีกขุมพลังหนึ่งเลยครับ ที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดเด่นจุดขาย แถมตัวผมเองนั้นก็ยังใช้เจ้า Honda City เอช อี วี โฉมก่อนหน้านี้บอกได้เลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ทั้งประหยัดน้ำมันทั้งสเปคออปชันนู่นนี่นั่นนี่ จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่โฉมที่แล้วนะครับ มาในโฉมนี้นี่ทำเอาผมนั้นอิจฉาเลยนะครับ เพราะว่าให้มาเยอะกว่าโฉมที่แล้วมากมายเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันต่างจากโฉมที่แล้วมีอะไรกันบ้างโดยในรุ่น e:HEV ตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนจะมีแค่รุ่นท็อปตัว อาร์ เอส อย่างเดียว แต่มาตอนนี้มีรุ่นรองท็อปเป็นรุ่น เอส วี ในราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มาให้เพื่อนๆที่อยากลองเทคโนโลยีใหม่ๆ ขุมพลังแบบไฮบริดจากทาง Honda นั้นมันเป็นอย่างไรประหยัดจริงหรือเปล่า ในรุ่นเริ่มต้นของตัวไฮบริด e:HEV รุ่นนี้ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนี่ผมถือว่าไม่แพงเลยนะครับ กับสมรรถนะและการประหยัดน้ำมันของ Honda City คันนี้ ผมว่ารุ่นนี้นี่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ
Okay.
และในรุ่นท็อปนั้นในตัว e:HEV อาร์ เอส ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ปรับเพิ่มออปชันนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แต่ว่าราคานี่ว้าวเหลือเกิน เพราะว่าตั้งแต่โฉมที่แล้ว แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มาโฉมใหม่ตอนนี้ก็ยังคง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนเดิม ถือได้ว่ารุ่นนี้นี่ ใครที่รอไม่ไหวออกกันไปก่อนในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นั้น นี่หลังหักกันเลยทีเดียว ได้ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งกันด้วย โอ้โห ผมนี่อิจฉาเลยนะครับ โดยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่ของเจ้า Honda City MinorChange โฉมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ทั้ง สอง รูปแบบเครื่องยนต์นะครับ เอาเป็นหลักๆเลยก็จะมีดังนี้นะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนกันชนด้านหลังดีไซน์ใหม่ เพิ่มสเกิร์ตด้านข้างเข้ามาในเฉพาะรุ่น อาร์ เอส เพิ่มระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ Rain Sensor ในรุ่น e:HEV เปลี่ยนล้ออลลอยลายใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปหรือว่ารุ่นรองท็อปเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว จนไปถึงรุ่นท็อป สิบหก นิ้ว แต่ที่ผมชอบมากเลยนั้น ก็จะเป็นรุ่น สิบหก นิ้วนะครับ มาเป็นแบบสไตล์รมดำคล้ายๆกับ Honda City Hatchback เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปพ่นไปเปลี่ยนไปแต่งเติมอะไรกันแล้ว สวยมาจากโรงงานกันเลยและเจ้าล้อยางในตัวรุ่นท็อป สิบหก นิ้วนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนจากเดิมที่ใช้ยาง หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก เปลี่ยนมาเป็น หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ซึ่งยางตัวนี้ที่เปลี่ยนกันมานั้นก็จะทำให้ตัวรถของเรานั้นสูงเพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าด้วยนะครับ มีการเปลี่ยนหน้าจอ Multi Information Display ในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเป็นแบบสี ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วเพิ่มระบบความปลอดภัย Honda Sensing ไม่ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ถือได้ว่าเยี่ยมจริงๆ คนที่งบน้อยหอยน้อย ออกตัวล่างสุดรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบรุ่น V หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ได้ Honda Sensing เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้า Honda Sensing ตัวนี้ในระบบ Adaptive Cruise Control นั้น น่าเสียดายนิดนึง เพราะว่ารุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบได้แค่ Adaptive Cruise Control ธรรมดานะครับ ตามรถคันหน้าได้ แต่ยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่ง เหมือนกับรุ่น e:HEV ในรุ่น เอส วี และรุ่น อาร์ เอส นะครับ ซึ่ง สอง รุ่นนั้นนี่เป็นสิทธิพิเศษจริงๆ ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งกันเลยทีเดียว และในเจ้า Honda Sensing นี้นะครับ ก็ยังมีการเพิ่มระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ออกไปแล้วมาให้กันอีกด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีการเพิ่มระบบเปิดปิดไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติในทุกรุ่นย่อย ได้ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ซี เอ็ม บี เอส ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ L Class ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ เปลี่ยนวัสดุหุ้มเบาะนั่งในรุ่น อาร์ เอส จากเดิมที่เป็นหนังกลับนะครับ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์ให้มาทั้งตัวแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนวัสดุหุ้มคอนโซลด้านหน้า และแผงประตูด้านข้างในรุ่น เอส วี เป็นหนังสังเคราะห์สีแดงเข้ม เพิ่มไฟเตือนให้ตรวจสอบเบาะนั่งด้านหลัง เพิ่มช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C สอง ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลังในรุ่น e:HEV ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของเจ้า Honda City MinorChange โฉมปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่ แต่น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนั้น ก็ยังคงไม่ได้เบรกมือไฟฟ้าไม่ได้ออโต้เบรกโฮลไม่ได้ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนี่ยังไม่มีมาให้นะครับ มีเฉพาะในรุ่น e:HEV เท่านั้น เสียดายนิดนึง ส่วนทางด้านมิติตัวถังของโฉมนี้นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ ถึง สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร แล้วแต่รุ่นย่อยกันไป มีความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร แล้วแต่รุ่นย่อยกันไป ระยะฐานล้อนั้น สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร แล้วแต่รุ่นย่อย มีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบ ลิตร ส่วนน้ำหนักตัวรถนะครับ ในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนั้น จะมีน้ำหนักที่เบากว่ารุ่นไฮบริด เอช อี วี นะครับ โดยในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ อาร์ เอส นั้นจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม ส่วนรุ่น e:HEV RS นั้นมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง กิโลกรัมจะสังเกตเห็นได้ว่าเจ้า Honda City MinorChange ใหม่ตัวนี้นะครับ จะมีความยาวที่เพิ่มมากขึ้น สามสิบหก มิลลิเมตร ก็เนื่องด้วยจากการปรับดีไซน์กันชนด้านหน้าด้านหลังใหม่ให้มีความยิ่งยาวมากยิ่งขึ้น และความสูงใต้ท้องรถนะครับ ถ้าเทียบกับโฉมปีที่แล้วแล้วก็ในรุ่นนี้ตัว e:HEV นั้นก็จะมีระยะต่ำสุดถึงพื้นมากขึ้น สิบสาม มิลลิเมตรกันเลยนะครับ ก็เนื่องด้วยจากสเปคล้อ สิบหก นิ้วแบบใหม่ที่ใช้ยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก เนี่ยแหละครับ ทำให้ใต้ท้องรถถึงพื้นนั้นมีความสูงมากขึ้นกว่าเก่า
Okay.
ส่วนทางด้านขุมพลังนะครับ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจากโฉมปีที่แล้วเลยนะครับ โดยทางด้านเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนั้น ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ สาม สูบ Double Overhead Camshaft สิบสอง วาล์วขนาด เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี พ่วงด้วยเทอร์โบ ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้ารองรับน้ำมันได้สูงสุดแค่เพียง อี ยี่สิบ เท่านั้น สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร และในรุ่นไฮบริด e:HEV นะครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว Atkinson Cycle ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ไม่มีเทอร์โบนะครับ ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันห้าร้อย รอบถึง ห้าพัน รอบต่อนาที รองรับน้ำมันเบนซินได้สูงสุดแค่ อี ยี่สิบ เท่านั้น และจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า ที่ สามพันห้าร้อย รอบถึง แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ ศูนย์ รอบถึง สามพัน รอบต่อนาที พ่วงด้วยแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนความจุ หนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง แบบ สี่ โมดูล สี่สิบแปด เซลล์ขับเคลื่อนแบบล้อหน้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ไฮบริดที่มีความประหยัดน้ำมันมากที่สุดในตลาดรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เจ้า City Hybrid e:HEV คันนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งสองขุมพลังนี้นะครับ ยกมาจากโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไป ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็จะมีดังนี้ มีระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วที่สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สาย มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ด้านหน้า สอง ตำแหน่ง และด้านหลังอีก สอง ตำแหน่งเป็นแบบ Type C ได้ลำโพงมารอบคันทั้งหมด แปด ตำแหน่ง มีช่องเก็บของหลังเบาะนั่งคนขับ และเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้า พร้อมช่องเก็บของขนาดเล็ก ได้ระบบเชื่อมต่อ Honda Connect เฉพาะรุ่น อาร์ เอส มีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ระบบควบคุมประตูแบบอัจฉริยะ ได้กล้องแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch ในรุ่น e:HEV อาร์ เอส ได้กล้องมองภาพด้านหลัง หนึ่ง ตำแหน่งที่สามารถปรับระดับได้ สาม มุมมอง ได้ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการเข้าโค้ง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินแบบอัตโนมัติเมื่อเราเบรกแบบกระทันหัน มีจุดยึดเบาะนั่งเด็ก ไอโซฟิก และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็ยังได้ถุงลมนิรภัยมารอบคันทั้งหมด หก ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านสีตัวถังนะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด เจ็ด สีเลยนั้นก็ได้แก่ สีดำคริสตัล สีเงินลูน่า สีเทาเมทิโอลอย สีขาวทาเฟต้าในเฉพาะรุ่น V สีน้ำเงินออฟซิเดียนในเฉพาะรุ่น e:HEV สีแดง Ignite ในเฉพาะรุ่น อาร์ เอส และสีขาวแพลตินัมในทุกรุ่นย่อยยกเว้นรุ่น V ส่วนทางด้านการรับประกันตัวรถนะครับ ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนั้น จะรับประกันคุณภาพตัวรถให้ยาวนาน สาม ปี หรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง และก็ดอกเบี้ย สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในรุ่น e:HEV ทั้งสองรุ่นย่อยนั้นจะให้ขึ้นมาเยอะมากกว่ารุ่นเบนซินธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันคุณภาพตัวรถให้ยาวนาน สาม ปี หรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร พร้อม Ultimate Care เพิ่มอีก สอง ปี สี่หมื่น กิโลเมตร รวมแล้วทั้งหมดเป็น ห้า ปี หรือว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ยาวนานถึง ห้า ปี หรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปี ฟรีการรับประกันระบบไฮบริดให้นาน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง มีการรับประกันแบตเตอรี่ระบบไฮบริดให้ยาวนานถึง สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง แล้วก็ดอกเบี้ย สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่าของแถมในรุ่น e:HEV นั้นจัดหนักจัดเต็มให้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดตัวเปิดราคาของเจ้า New Honda City MinorChange ใหม่โฉมปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง ห้า รุ่นย่อยนี้กันบ้าง เพื่อนๆคิดว่า ออปชั่นนู่นนี่นั่นที่เพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ คุ้มค่าคุ้มราคากันหรือไม่ และเจ้า City ใหม่โฉมนี้จะสามารถไปแข่งกับ Toyota Yaris Ativ หรือว่า Nissan Almera กันได้หรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ